แสนสร้างนะครับ คุณหมูเลยพ่อคุณขายหูหมูย่างวันละห้าสิบกิโลสุดยอดจริงๆ มาเลยครับขึ้นเร็วๆขึ้นไวๆถ้าคุณได้ให้สองพัน
แล้วนี่ชุดอะไรคะเนี่ย ชุดว่ายน้ำไง ชุดว่ายเอ้ย ชุดอาบน้ำ ฮะ ได้ ไหนไหนเอ้ย ไหนไหนก็มาแล้ว ขอเดินหน่อยเถอะอยากเดินมานานแล้วงั้นก็ตามใจค่ะ
สามเก้าสี่ค่ะอยู่ไหนคะรีบค่ะรีบค่ะ ชูมือ หมายเลขสามเก้าสี่ค่ะ โอ้วันนี้รางวัล รู้สึกจะออกยากนะคะ ไม่มีใครอยากได้จักรยานเหรอคะสามเก้าสี่ แป้งเกียร์ถึงคุณต่อไป สามเก้าสี่มาไม่เอ่ย คะหมายเลขต่อไปนะคะ แปด แปดห้าค่ะ อ้าวใกล้ๆนี่เองค่ะได้จักรยานไปขับแล้วรับรางวัลจากคุณครูเลยค่ะ ต่อไปสามเก้าค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยหมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข อันนี้เรียบร้อยนะคะค่ะอ่าคนต่อไปค่ะเจ้าพนักงานอยู่ไหน หนึ่งเก้าเจ็ดค่ะ คุณคุณครูคะคุณครูจะเอาออกตอนนี้เลยนะคะคุณครูคุณทองคงจะเอาสีเขียวมามอบ ต่อไหมคะหรือยังไงคะ
นั่นรู้ว่าต้องเด็กแก้วแน่ เด็กหญิงรัตนาพรราย
ที่กินน้ำนะคะ มาดื่มน้ำให้หมดแก้ว แล้วถึงจะเป่าลูกโป่งนะถึงจะเป่าลูกโป่งถ้าใครลูกโป่ง ไปไกลๆอ่ะพร้อมหรือยังครับฟังสัญญาณนกหวีดจากครูสามารถนะครับ อ้าว หนึ่ง สอง ห้า
กี้อะไรกี้ กี้อะไร กี้เนี่ยไอ้กี้มันตกเนี่ยมันตกเนี่ยกี้มึงแพ้นะมันตกเนี่ยโอ้เงียบเงียบเงียบเฮ้ยเด็กงานเด็กงาน
หมดแล้วหรือยังครับ
พี่บอยญาติญาติครับ
เก็บของ ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดู เบอร์โท อื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ รักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้าของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ ยอมกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอาแรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลง
ใส่
ไหมเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบไม่ว่าร้านจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารักแค่ผู้หญิง
ภาพภาพ
มันจะไรอะไร
เอา
จะขยับฉันก็ น่ากระทบใจก็ มันจะไรอะไรอะไรก็
ขอดูเธอหน่อยฉันเองเบอร์นะ การยืนวางก็เปิดออก ขอใจเธอหน่อยฉันเองเบอร์นะ และเธอเปิดนะ และเธอเปิดนะ
มันแน่นอก ต้องยกออก
มันแน่นไปไม่ใจหรอก
มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ
ค่อยค่อยค่อยเปิดนิดนึงพอดีกูไหม นี่เธอเล่นมาหมดเดือกแล้วใจเธอมากไปไหนเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไว้แล้วหมด เราตายก็อยากจะตุ้ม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  จะขยับฉันก็ น่ากระทบใจก็ มันจะไรอะไร จะขยับฉันก็ น่ากระทบใจก็ มันจะไรอะไรอะไรก็ตุ้มตุ้ม
ขอดูเธอหน่อยฉันเอง
นี่